รีวิวงบหุ้น SIS ไตรมาสสอง ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ บริษัท เอส ไอ เอส Distribution จำกัดมหาชน ก็ทำธุรกิจขายส่งคอมพิวเตอร์นะครับ ซอฟต์แวร์ อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ สมาร์ทโฟนนะ ก็จะมีมือถือด้วยนะครับ อุปกรณ์ สำนักงานอัตโนมัติต่างๆ ก็คือพวกเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆ นั่นเอง แบรนด์ต่างๆที่มีเช่น ASUS Acer ต่างๆ พวกนี้นะฮะ แล้วก็แบรนด์มือถือก็จะมีพวก Lenovo Samsung นะครับ แล้วก็ Vmware แล้วก็ Wiko ด้วย เอาเอ่อหลายๆอย่างนะครับ อ่ะ โอเคเนาะ คราวนี้เราไปดูผลประกอบการกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ ไตรมาสสองนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะทำกำไรได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดห้า ล้านบาทนะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงกับไตรมาสหนึ่งแทบจะพอๆกันเลยนะครับ ก็แต่น้อยกว่าไตรมาสสองปีที่แล้วนิดหนึ่งนะครับ ไตรมาสสองปีที่แล้วเนี่ยทำได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ ก็ drop ลงมาประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ นิดเดียวนะฮะ คราวนี้มาดูว่าหลักๆมีอะไรบ้างนะฮะ หลักๆก็คือเกิดจากการ drop ของตัวโทรศัพท์นะครับ ที่โทรศัพท์เนี่ยลดลงมานะครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื่องจากว่าปีที่แล้วเนี่ยฐานสูงนะครับ ก็เลยทำให้ปีนี้ drop ลงมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูคำอธิบายของบริษัทกันนิดนึงว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะนะครับ โดยภาพรวมนะครับของรายได้นะครับ ปี เอ่อ หกห้า ไตรมาสสองนะ เท่ากับ เจ็ดพัน นะครับ ห้าร้อย สามสิบสอง ล้านบาทนะครับ ตรงนี้ตรงนี้นะครับ เจ็ดพัน นะครับ ห้าร้อยสามสิบสอง ล้านบาท ลดลงจากปีก่อนนะครับ ก็ในช่วงเดียวกันนะ ไตรมาสสอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ สามร้อยหกสิบห้า ล้านบาท หรือลดลงมานะครับ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยหลักๆเนี่ยก็คือก็จะมีกลุ่มโทรศัพท์นะที่มีรายได้ลดลงนะครับ ถึง เก้าร้อยหกสิบหก ล้านบาท หรือว่าลบมา สามสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ผมว่าดีนะ เพราะว่าโทรศัพท์ตรงนี้ margin น้อยนะครับ ก็คือ margin บางมากอ่ะ ก็จะไปดูใน Slide of Day รู้สึก โอ้โห ตัวนี้ผมว่า ทำแล้วก็มีความเสี่ยงนะ ทำแล้วก็เรียกไงอ่ะ ถ้าทำไม่ดีนี่ขาดทุน เผลอขาดทุนนี่ขาดทุนเยอะเลยนะ เพราะ margin ไม่ค่อยคุ้มนะ ผมก็มองว่าเออตัวนี้ ไม่ค่อย เอ่อ ค่อยๆลดแล้วก็ไปปรับส่วนอื่นดีกว่านะครับ เขาก็ให้เหตุผลว่าเออปีที่แล้วเนี่ยมีมาตรการคนละครึ่งของรัฐ แล้วก็เอ่อการใช้งานผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ดังนั้นเนี่ยคนก็ใช้สมาร์ทโฟนมากขึ้น ก็ต้องซื้อสมาร์ทโฟนที่ราคาไม่แพงมากมาใช้กันนะครับ แล้วก็มีการ work from home ต่างๆนะครับ ก็ดังนั้นเนี่ยสมาร์ทโฟนปีแล้วขายดี ซึ่งปีนี้ไม่ได้ขายดีอย่างปีที่แล้วนะครับ ผมก็มองว่าเออตัวนี้ก็ถือว่าก็โอเค พอรับได้นะ ในขณะที่ตัว margin น้อยนะครับ ลดลงไปเยอะนะครับ โดยภาพรวมเนี่ยลดลงไปเพียงแค่ สามร้อยสิบห้า ล้านเอง ดังนั้นเนี่ยโดยภาพรวมของตัวอื่นที่ margin สูงขึ้นเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโอเค นะครับ คราวนี้มาดูว่านอกจากตัวโทรศัพท์แล้วเนี่ยมีอะไรที่เพิ่มขึ้นบ้างนะครับ ก็มีสินค้าสำหรับผู้ บริโภคเพิ่มขึ้นนะครับ สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ สินค้า มูลค่าเพิ่มนะครับ ก็พวก value added ต่างๆนะแล้วก็ตรงนี้ก็ สองร้อยสิบหก นะครับ ก็โดยภาพรวมก็ถือว่าตัวที่มี margin ดีๆก็เพิ่มขึ้นเกือบทั้งนั้นเลย ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แต่ผลรวมกำไรเนี่ยทำให้เขาเรียกไงน้อยกว่าปีแล้วนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าเขามีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับ ค่าใช้จ่ายในการขายและจัดจำหน่ายเพิ่มขึ้นนะครับสิบเก้าล้านก็ถือว่าเยอะนะก็ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เกิดจากการที่เขาเพิ่มสินค้าใหม่นะครับเพิ่มช่องทางการขายครอบคลุมลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะครับและที่สำคัญคือตรงนี้ฮะ มีการตั้งด้อยค่าของสินทรัพย์ทางการเงินเนี่ยนะครับลบสิบเอ็ดล้านบาทนะครับล้านบาทนั่นเองนะผมก็เลยไม่แน่ใจว่าตัวนี้เป็นจากอะไรนะเพราะว่าผมเคยทำคลิปของ SIS นะครับที่เขาไปถือเอ่อตัว Bitkub ไว้นะคือตัวเอ่อเหรียญคับไว้นะครับแล้วเหรียญคับเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเขาซื้อมาประมาณแถวๆสองร้อยไปๆเกือบสามร้อยและตอนนี้ราคาคับลงมาค่อนข้างเยอะผมก็เลยสงสัยว่าเออเขาต้องตั้งสำรองไหมนะครับแต่เท่าที่ดูเนี่ยลบสิบเอ็ดล้านเนี่ยก็มีโอกาสทั้งเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าผมไปดูในหมายเหตุแล้วเนี่ย เขาก็บอกว่าเขาก็บันทึกนะครับตัวสินทรัพย์เนี่ยตัวคับไว้นะครับเป็นสินทรัพย์ไม่มีตัวตนนะฮะแล้วเขาบอกว่าตรงนี้เป็นด้อยค่าสินทรัพย์ทางการเงินเพียงแต่ว่าสินทรัพย์ทางการเงินเนี่ยมันมีหลายอย่างนะไม่ใช่แค่เหรียญของคับนะครับแต่ตั้งไปสิบเอ็ดล้านผมก็เลยไม่ชัวร์ว่าใช่หรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอติดตามในอัปเดตอีกทีหนึ่งนะนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ คราวนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูทรงรายได้ทรงกำไรกันนิดนึงว่าเป็นไงบ้างนะครับ อ่านะคราวนี้ก็คือทรงกำไรสุทธินะครับก็ถือว่าผมผมส่วนตัวผมถือว่ารับได้นะ ถึงอาจจะดูยอดขาย drop ไปหน่อยแต่ก็เป็นยอดขายตัวที่มี margin น้อยผมก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็อัตรากำไรสุทธิก็ถือว่าทำได้ดีแล้วนี่ขนาดโดนตั้งสำรองแล้วก็ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะผมก็ว่าตัวนี้ถือว่า เออพอได้ลุ้นน่าทำการบ้านนะครับแล้วก็ราคาหุ้นก็ถือว่าผมมองว่าไม่ได้แพงอะไรมากนะครับ พี อี สิบสอง ถ้าเกิด forward ไปก็สิบต้นๆนะฮะสิบสอง สิบห้า ประมาณนี้ผมก็ถือว่าเออมันพอพอได้ลุ้นอยู่ก็ลองทำการบ้านดูนะครับและที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดสไลด์อัปเดตสดๆให้เลยนะครับว่าเป็นไงบ้างเนาะ SIS นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเขามีส่วนเด็ดอยู่ในนั้นนะฮะนี่ส่วนเด็ดส่วนเด็ดนะไล่ไปเรื่อยก่อนนะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนอ่ะนี่คือนี่ฮะ ก็คือของเขาก็จะบอกว่ารายงานเนี่ยว่ากำไรของตัวโทรศัพท์เป็นเท่าไหร่บ้างนะครับนี่ก็จะเป็นส่วนตัวนี้นะครับเขาน่าจะมี margin บอกด้วยนะนี่ผมให้ดูเลยฮะ โอ้โหเห็น จี พี margin ของโทรศัพท์แล้วแบบบางเฉียบนะฮะนี่คือ จี พี นะครับผมบอกก่อนว่านี่ไม่ใช่ net นะ นี่คือ จี พี ก็คือกำไรขั้นต้นของตัวโทรศัพท์นะฮะ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับก็ของไตรมาสหนึ่งปีสองสองนะครับปีที่แล้วนะครับก็ สามเปอร์เซ็นต์ อย่างดีก็ สี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โหนี่ถือว่า margin แบบบางเฉียบมากเราก็จะพอรู้ว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะบางเฉียบอยู่แล้วนะครับแต่มือถือของเขานี่โอ้โหยิ่งบางเฉียบเข้าไปอีกนะฮะ ผมก็เลยมองว่าไอ้ตัวนี้ก็เออน้อยๆลงอ่ะก็ดีแล้วนะไปเพิ่มตัวพวก value added เนี่ยพวกนี้คือไอ้ตัวอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น consumer เอ่ย commercial เอ่ย value added เอ่ยตัวนี้เขาเพิ่มขึ้นหมดเลยนะครับและตัวที่มีความหวังและฝากความหวังแน่เราคือ SIS Cloud นะตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราค่อยมาดูนิดนึงนะนี่ถูกหรือยังเอ่ยเดี๋ยวผมหาแป๊บไหนนะ อยู่หลังๆนิดนึงนะ เนี่ยครับเจอแล้วครับ SIS Cloud Service โอ้โห ผมเลยบอกว่า SIS Cloud Service เนี่ย เห็นกราฟการเติบโตไหมฮะโห น่าตื่นเต้นจริงๆนะ ก็ก็ต้องลุ้นตัวนี้นะครับ ว่าในอนาคตจะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็จะมา contribute รายได้เขาอะเป็นสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นได้แค่ไหนนะ มันค่อยๆโตนะครับ ต้องสังเกตว่าใจเย็นๆนิดนึงนะ จากไม่กี่ล้านเองนะ มาเป็น ยี่สิบ กว่าล้าน ถามว่ายังเยอะไหม มันก็ยังไม่เยอะมากหรอกนะครับ เพียงแต่ว่ามันเป็น มันเป็นฐานที่ดีนะครับ แล้วก็ margin ค่อนข้างดี แล้วก็ค่อยๆโตไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็มองว่าเออ น่าสนใจนะครับ รายได้ก็เพิ่ง contribute มาประมาณสักยี่สิบ กว่าล้าน เมื่อเทียบกับก็เรียกไงรายได้ทั้งหมดเขาประมาณ เจ็ดพัน กว่าล้านนะครับ ก็ถือว่าก็ก็ยังน้อยอยู่ ก็ยังน้อยอยู่นะครับ ก็ยังน้อยอยู่ แต่ก็ต้องค่อยๆรอการเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก็ เอ่อหากชอบคลิปนี้สไตล์นี้นะ ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ และอยากได้หุ้นตัวไหนนะครับ ให้ผมคอมเมนต์ก็ฝากทิ้งไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบเอามาทำให้ก่อนเลยนะครับ ก็ขอบคุณที่ตามนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเคนะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ